Mom1010_garden สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาชวนเพื่อนๆ ขยายพันธุ์เจ้าต้นนี้กันค่ะ เจ้าต้นนี้นะคะ มีชื่อภาษาไทยว่าพายสวรรค์ค่ะ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษนะคะ จะขึ้นชื่อเอาไว้ให้เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ แต่ Mom1010 จะไม่ขอออกเสียงนะคะ กลัวจะออกเสียงผิดนั่นเองค่ะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ซึ่งการขยายพันธุ์เจ้าต้นพายสวรรค์นั้นนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะ Mom1010 ซื้อมาจากสนามหลวง2ค่ะ ในราคาประมาณ 60 บาทน่าจะได้ค่ะ จากต้นเล็กๆเลยค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ ก็ทำได้ง่ายๆ โดยการที่เราตัดยอดปักชำค่ะ ตัดเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัดออกมาเป็น2ส่วนแบบนี้เลยนะคะ กิ่งที่เราตัดมานะคะ ให้เราริดใบร่างออกสักเล็กน้อยค่ะ ให้พอมีพื้นที่ของกิ่งนะคะ ที่เราจะสามารถนำไปปักชำใหม่ในดินใหม่ได้อะค่ะ ริดมาเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับต้นแม่นะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ปล่อยวางไว้แบบนี้เลยค่ะ จนแผลแห้ง การดูแลก็รดน้ำปกติค่ะ เลี่ยงไม่ให้โดนแผลก็พอนะคะ ส่วนกิ่งชำที่เราตัดมานะคะ ก็ให้เราไปผึ่งแผลให้แห้งค่ะ วางไว้ในรังไข่ หรือภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ แต่อย่าให้แผลโดนน้ำนะคะ มาถึงส่วนใบที่เราริดมานะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมภาชนะใส่ดินปลูก แล้วก็โรยหน้าด้วยหินภูเขาไฟค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานำใบที่ริดนะคะ มาวางไว้บนหินภูเขาไฟได้เลยนะคะ รู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อย งั้นจะขอริดใบที่ต้นแม่เพิ่ม เพื่อที่จะมาวางเพิ่มนะคะ โยกซ้ายขวานะคะเพื่อนๆ โยกใบซ้ายขวาให้หลุดออกมาจาก กิ่ง แล้วก็นำมาวางไว้บนภูเขาไฟได้เลยค่ะ ซ้ายขวา หลุดออกมาแล้วก็วางไว้บนหินภูเขาไฟได้เลยนะคะ การดูแลหลังจากนี้นะคะ ก็หมั่นฉีดพ่นน้ำเบาๆค่ะ สเปรย์น้ำเมื่อดินแห้งนะคะ ส่วนต้นแม่ก็รดน้ำปกติค่ะ รดน้ำที่โคนต้นก็เพียงพอนะคะ ส่วนจุดที่ตั้งวางนะคะ ก็จะวางไว้ในที่ร่มรำไรหรือมีแสงสว่างส่องถึงก็เพียงพอค่ะ ผ่านไปประมาณ 2 เดือนนะคะ จะสังเกตว่าที่ใบที่เราวางไว้นะคะ ก็จะมี กิ่งหรือมีใบแตกขึ้นมาและให้เราได้ชื่นใจกันแล้วนะคะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนกระถางนี้นะคะ วางไว้นานมากๆแล้วค่ะจำไม่ได้นะคะว่าวางไว้นานใช้เวลานานเท่าไหร่ กระถางนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะทำให้กล้าที่จะขยายพันธุ์เจ้าต้นพายสวรรค์ ส่วนต้นแม่นะคะ ก็มีกิ่งแตกออกมาแล้วนะคะ มีกิ่งใบมีการแตกยอดใหม่ออกมาแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นแล้วก็ปลื้มใจสุดๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็จะมีต้นพายสวรรค์ น้อยๆเพิ่มอีกหลายต้นเลยค่ะ แต่ขอบอกว่าเจ้าต้นพายสวรรค์นะคะ รู้สึกว่ามันโตช้ามากๆเลยค่ะ เพื่อนๆต้องใจเย็นสักหน่อยนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขแล้วก็สนุกกับไม้อันเป็นที่รักมากๆนะคะ